สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็รายการทาง YouTube นะครับช่องมุสลิมออนแอร์พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากที่จะย้ำเตือนแล้วก็บอกกับพี่น้องนะครับเช่นเคยให้พี่น้องช่วยกันนะครับกดเผยแพร่กดไลค์กดแชร์กับรายการที่พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่นี้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะครับกับทางช่อง เสียงอิสลามนะครับแล้วก็ทางมุสลิมออนแอร์ดังนั้นพี่น้องครับรายการตัฟซีรุลกุรอานก็ได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับเป็นรายการที่พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับเป็นเรื่องราวที่มีความต่อเนื่องแล้วก็อยากที่จะให้ท่านพี่น้องได้ติดตามรับชมติดตามรับฟังกันนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ให้เป็นสาระเป็นวิชาการแล้วก็เป็นจาริยะห์ให้กับท่านพี่น้องทุกๆท่านนะครับและพี่น้องครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานของเราก็กลับมานะครับกับการอธิบายในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เช่นเคยนะครับเรามาถึงกันในอายะห์ที่สามสิบสี่นะครับเป็นอายะห์ที่มีความสำคัญอีกประการหนึ่งแล้วก็เป็นโองการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับการปกครองแล้วก็การเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องมีอัลกุรอานนะครับก็เปิดไปที่ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับในโองการที่สามสิบสี่พี่น้องดูนะครับว่าโองการนี้จะเป็นโองการที่พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวเอาไว้มีเรื่องราวมีความสำคัญอย่างไรนะครับพี่น้องก็ ติดตามนะครับในส่วนของรายการนี้ได้ในทุกๆวันนะครับวันนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันในอายะห์ที่สามสิบสี่หรือว่าโองการที่สามสิบสี่นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะอิซกอละวะอิซกุลนาขอมาอัฟนะครับวะอิซกุลนาลิลมะลาอิกะติสจุดูลิอาดัมฟะซะจดูอิลลาอิบลีซะ อาบาวัสตักบะรอวะกานะมินัลกาฟิริน ในโองการที่สามสิบสี่ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเช่นเคยเหมือนกับโองการที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ดนะครับเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการสรรสร้างนะครับมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้ก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวถึงเกียรติยศนะครับชื่อเสียงของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบรรพบุรุษของเรา เพื่อที่จะให้บรรดามวลมาลาอิกะฮ์และบรรดาจินทั้งหลายนั้นได้รู้ได้รับทราบว่าอันนี้คือประกาศสิทธิ์และสิ่งที่เป็นประกาศสิทธิ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้ว่าอิซกุนนาลิลมาลาอิกะติสญูดูลิอาดามะฟาซาจาดูและจงรำลึกถึงนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงรำลึกถึงนะในขณะที่เราได้กล่าวกับบรรดามวลมาลาอิกะห์มวลมาลาอิกะห์ก็แปลว่าเทวทูตนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับบรรดาเทวทูตบอกว่ายังไงครับอุสญูดูพวกเจ้าทั้งหลายจงสุญูดแก่อาดัมเถิด นะจงสุญูดแก่อาดัมเถิดลีอาดามะสุญูดให้กับอาดัมเถิดฟาซาจาดูหลังจากนั้นบรรดามวลมาลาอิกะห์ก็ได้กระทำการโค้งคารวะได้กระทำการสุญูดอิลลาอิบลีสะเว้นแต่ นะครับสิ่งถูกสร้างอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อในตอนท้ายนะครับชื่อว่า อิบลีสนะครับแต่ว่าในจอตอนแรกนี่ก็คืออาซาซีน นะครับเป็น สิ่งที่ถูกสร้างอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าเป็นสิ่งถูกสร้างประเภทไหนนะครับอิลลาอิบลีสะแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำนะครับในความหมายชื่อของ อาซาซีนในอายะนี้ก็คืออิบลีสเว้นแต่นะครับอิบลีสอาบาวัสตักบารออิบลีสนั้นมันไม่ยอมโค้งคารวะมันปฏิเสธมันมีความยโสโอหังอัสตักบารออิสตักบารอยัสตักบิรูนะครับแปลว่ามีความยโสโอหังนะครับอาบาแปลว่าปฏิเสธวะกานะมินัลกาฟิรีนในที่สุดมันก็เป็นผู้ที่อยู่ในบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาไปในโองการอัลกุรอานโองการนี้มีความสำคัญเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่ออะห์การเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นนักวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้อธิบายเอาไว้ว่าเนี่ยเป็นโองการที่ ยกเกียรติหรือว่าเทิดเกียรติให้กับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามอย่างมากมายมหาศาลทีเดียวซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้ในโองการเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการเทิดเกียรติอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นความโปรดปรานนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีให้กับบรรดาลูกหลานของอาดัมด้วย นะครับท่านอิบนุกะซีรก็อธิบายประมาณนี้แล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้บรรดามวลมาลาอิกะห์ทำการสุญูดทำการโค้งคารวะนะครับแล้วก็ในนี้เองมีหะดีษมากมายหลายๆบทที่ได้ระบุเอาไว้เช่นนั้นส่วนหนึ่งจากหะดีษบทต่างๆนะครับที่นักวิชาการได้หยิบยกก็คือหะดีษที่มีความเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือที่ได้กล่าวมานะครับซึ่งพี่น้องอาจจะได้ฟังกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับกับหะดีษที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้กล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิอารินีอาดัมัลลซีอัครจนาวะนัฟซะฮูมินันญันนะติท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกล่าวโอ้พระผู้อภิบาลของฉันขอได้โปรดให้ฉันนั้นได้พบกับอาดัมนะครับได้พบกับอาดัมอาดัมบุคคลที่พระองค์ได้ทรง ทำให้เขานั้นออกจากสวรรค์แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเรานะครับบรรดามนุษยชาติหลังจากนั้นก็ได้มาจุติมาอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะครับวะนัฟซะฮูมินันญันนะห์แล้วก็ตัวของเขาก็ต้องระหกระเหินเร่ร่อนออกจากสวนสวรรค์ นะครับ ฟะลัมมัจตะมะอะบิฮิ กอละอันตะอาดะมุอัลลซีคอละกะฮุลลอฮุบิยะดิฮิท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นพบกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับเมื่อเจอกับนบีอาดัมนบีมูซาบอกว่ากอละอันตะอาดะมุท่านคืออาดัมอะลัยฮิสสลามผู้ที่ซึ่งคอละกะฮูนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงสร้างท่านมาด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์วานะฟะคอฟีฮิมิรูฮิฮิแล้วก็เป่าวิญญาณวิญญาณของท่านนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งจากอะไรครับจากพระองค์นะครับณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัสญะดะละฮูมาลาอิกะตะฮูและท่านเป็นบุคคลที่อะไรครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญชาใช้ให้บรรดามวลมาลาอิกะห์กระทำการสุญูดต่อท่านนะครับอันนี้เป็นการบันทึกอยู่ในหะดีษของอิหม่ามอบูดาวูดนะครับท่านก็ได้บันทึกเอาไว้พี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือเกียรตินะครับที่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษบทนี้ก็เป็นการยืนยันที่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นมีความประสงค์มีความปรารถนานะครับทำการขอดุอาวิงวอนแล้วก็สนทนากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยท่านมีความประสงค์ที่อยากจะพบเจอกับมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้นะครับแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของบรรดามวลมนุษยชาติเกียรติของนบีอาดัมได้ถูกบันทึกเอาไว้ทั้งในกุรอานและก็ในหะดีษเป็นสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธา สิ่งที่บรรดามุสลิมจะได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเกียรติประวัติของท่านเหล่านี้ต่อไปนะครับเมื่อนบีอาดัมมีเกียรติสูงส่งขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ ก็ยังมีเหมือนกันพี่น้องจำเอาไว้นิดหนึ่งนะครับแง่คิดที่เราได้จากอัลกุรอานหรือองค์การองค์การหนึ่งองค์การใดจากอัลกุรอานก็แล้วแต่ไม่ว่าพี่น้องจะมีเกียรติขนาดไหนไม่ว่าพี่น้องจะเป็นบุคคลที่ได้รับการสรรเสริญเยินยอขนาดไหนพี่น้องก็จะเป็นบุคคลที่จะมีคนเกลียดมีคนชิงชังอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้นมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอันนี้คือสัจธรรมคือสิ่งหนึ่งที่แม้กระทั่งบรรพบุรุษของเรานะครับที่ชื่อว่าอาดัมอะลัยฮิสสลามก็โดนมาแล้วนะครับมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีมนุษย์ไม่มีมนุษย์ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะท่านเป็นมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้แต่ความอิจฉาริษยานะครับความเย่อหยิ่งจองหองการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังไม่ได้ปรากฏกับบรรดามวลมนุษยชาติแต่ไปปรากฏกับสิ่งถูกสร้างอื่นๆที่ไม่ใช่มนุษยชาติเห็นไหมครับนี่คือการสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราได้รับบทเรียนพี่น้องไม่ว่าเราจะเป็นคนดีไม่ว่าเราจะเป็นคนที่เลิศขนาดไหนบนดุนยานี้ก็ตามจะมีทั้งคนรักจะมีทั้งคนเกลียดชังพี่น้องไปในทางเดียวกันไปในขณะเดียวกันดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องเครียดวันนี้ใครจะชอบเราใครจะรักเรานะครับเราก็ยังคงยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะผู้ที่เราเคารพสักการะนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มนุษย์เราไม่ได้ทำอิบาดะห์เพื่อมนุษย์เราไม่ได้ทำอิบาดะห์เพื่อที่จะให้คนชมไม่ได้ทำอิบาดะห์เพื่อที่จะให้คนเกลียดดังนั้นพี่น้องครับเราจึงจำเป็นจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อยู่เสมอในชีวิตในการมีชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพี่น้องครับอย่าไปใส่ใจกับคำพูดของมนุษย์มากมายนักอย่าไปแคร์กับคำพูดของสายตาผู้คนที่เขามีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้ายดังนั้นสิ่งที่เราขอได้ก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินกุลลิชัยฏอนินวะฮัมมะวะมินกุลลิอัยนิลลามะนบีสั่งให้เราขอดุอาปกป้องนะครับ ความชั่วร้ายที่มันจะเกิดขึ้นจากสายตาที่ไม่ดีจากสายตาที่มันคอย วิสวัตนะครับที่มันคอยกระซิบกระซาบทำให้เรารู้สึกแย่ไปด้วยดังนั้นพี่น้องครับเราก็มีวิธีการป้องกันให้พ้นจากสายตาทุกคู่ทุกดวงที่จะส่งผลกระทบให้กับชีวิตของเราแต่พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือบรรพบุรุษของเราก็เคยประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแล้วนะครับขนาดไม่มีมนุษย์นะพี่น้องแต่ก็ยังได้รับการอิจฉาริษยาจากบุคคลที่ไม่ใช่มนุษย์จากผู้ที่เป็นเป็นจินเป็นชัยฏอนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขนานนามเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพี่น้องครับอิบลิสมาดูนะครับนักวิชาการก็ บอกถึงคุณลักษณะของอิบลิสเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเป็นเป็นเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มผมจะบอกว่าเป็นคนเนี่ยไม่ถูกนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มของบรรดาผู้ที่คารวะนะครับสุญูดให้กับนบีอาดัมแต่นักวิชาการก็มีการถกเถียงกันว่าแล้วอาซาซีนเนี่ยแล้วอิบลิสเนี่ยมันเป็นมาลาอิกะฮ์หรือเปล่า นะครับอันนี้คือข้อถกเถียงของนักวิชาการที่เขาพยายามที่จะวิเคราะห์กันนะครับพยายามที่จะไปดูตัวบทหลักฐานนะครับมีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีบทไหนไหมที่ระบุถึงตัวตนของอิบลิสนะครับที่เป็นอาบาวัสตักบะเราะวะกานะมินัลกาฟิรีนนะครับบรรดานักวิชาการก็พยายามไปสืบเสาะเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้บรรดามวลมาลาอิกะฮ์มีการคารวะต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามอิบลิสก็อยู่ในหมู่ที่ผู้ที่คารวะนี่แหละครับเป็นอยู่อยู่ในหมู่ผู้ที่ได้รับคำสั่งให้ทำการสุญูดต่อนบีอาดัมด้วยแต่ว่าอิบลิสนั้นนะครับเป็นบุคคลที่อะไรครับไม่ได้มันไม่ได้เป็นมาลาอิกะฮ์นะครับถ้าผมจะพูดว่าบุคคลพี่น้องก็อย่าถือสานะครับบางทีนะครับก็พูดพูดไปนะครับตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับตามเนื้อผ้านะครับ ในส่วนของผู้ที่บรรดา บรรดาผู้ที่เขาทำการสุญูดก็คือบรรดามวลมาลาอิกะฮ์แล้วอิบลิสเนี่ยเป็นหนึ่งในบรรดาบุคคลที่ถูกสั่งใช้ถูกบัญชาใช้ให้กระทำการสุญูดต่อท่านนบีอาดัมแต่ทว่านะครับแล้วมันเป็นมาลาอิกะฮ์หรือเปล่าเป็นเทวทูตเป็นหนึ่งในบรรดาเทวทูตด้วยหรือเปล่านะครับนักวิชาการบอกว่ามันนะครับก็คืออิบลิสเนี่ยมันทำตัวเลียนแบบมาลาอิกะฮ์ นะครับมันทำตัวเลียนแบบมาลาอิกะฮ์ด้วยเหตุนี้เองนะครับ อิบลิสจึงเข้าไปอยู่ในคำสั่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงสั่งนะครับให้กับบรรดามวลมาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับทำการสุญูดอุสยุดอุสยูดูแปลว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงสุญูดลีอาดามะพวกเจ้าทั้งหลายนี่มันครอบคลุมทั้งบรรดามาเลกะแล้วก็บรรดาผู้ที่ทำตัวเลียนแบบมาเลกะดังนั้นอิบลิสนั้นจึงอยู่ในหมู่ผู้ที่ได้รับคำบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กระทำการสุญูดต่อนบีอาดัมนะครับ แล้วก็ อิบลิสเนี่ยนะครับก็ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและมันก็ได้รับคำตำหนินะครับในการที่มันเนี่ยไม่ได้ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งบรรดานักวิชาการก็ได้อธิบายในเรื่องนี้เอาไว้นะครับโดยที่ได้หยิบยกอายะอัลกุรอานในซูเราะตุลกะฮฟีอายะที่ห้าสิบมาอธิบายในโองการนี้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอิบลิสนั่นก็คือโองการนี้นะครับโองการที่ห้าสิบนักวิชาการได้หยิบยกมาอธิบายอิลลาอิบลิสกานะมินัลจินนิฟาฟาซะกอ อันอัมริรับบิฮีเว้นแต่อิบลิสมันอยู่ในจำนวนพวกของจินมันอยู่ในกลุ่มของพวกจินดังนั้นมันจึงฝ่าฝืนคำสั่งของพระผู้อภิบาลของมัน ดังนั้นพี่น้องครับในซูเราะห์กาฟีเนี่ยนักวิชาการหยิบยกนะครับเป็นอายะที่ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะครับที่ได้อธิบายถึงคุณลักษณะของชนิดหรือประเภทของอิบลิสเอาไว้ด้วยเหตุนี้ครับท่านมุฮัมมัดอิบนุอิสฮากได้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะครับอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนี่ก็เป็นซอฮาบะห์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าอิบลิสเนี่ยยังไงครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าปรากฏว่าอิบลิสเนี่ยมันก่อนที่มันจะทำความชั่วมันเป็นบุเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มของบรรดามวลมาลาอิกะห์ซึ่งมีชื่อว่าอาซาซีนนะครับมีชื่อว่าอาซาซีนซึ่งเป็นชาวโลกนะครับเป็นมาลาอิกะห์นะครับอันนี้เป็นความเห็นของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับบอกว่ามันคือ ผู้ที่อาศัยใช้ชีวิตนะครับอยู่ในหมู่บรรดามวลมาลาอิกะห์แล้วก็เป็นชาวโลกนะครับแล้วก็เป็นมาลาอิกะห์ที่มีความขยันนะครับดังนั้นนักวิชาการก็เลยจัดว่ามันเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งของบรรดามาลาอิกะห์และพี่น้องลักษณะของอาซาซีนตัวนี้พี่น้องครับก่อนที่มันจะทำความชั่วก่อนที่มันจะปฏิเสธคำบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาซาซีนมีความขยันมากมีความขยันหมั่นเพียรครับแล้วก็มีความรู้มีอิลมูมากมายมหาศาลด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้อาซาซีนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเย่อหยิ่งมีความจองหองมีความโอหังและปรากฏว่า อาซาซีนเนี่ยนะครับมันอาศัยอยู่ในตำบลของจินนะครับชื่อกอรยะตุนจินเลยนะครับเป็นตำบลจินตำบลที่มีชื่อว่าจินท่านอิบนิจาริดอัตตบารีได้บันทึกสำนวนการรายงานของท่านอับดุลลาห์อิบนิอับบาสเอาไว้ในตำราการอธิบายอัลกุรอานของท่านเล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้าร้อยสองด้วยสายรายงานอันนี้นะครับท่านอิบนิจาริดวงเล็บเอาไว้เลยว่าเป็นสายรายงานที่อ่อนนะครับเป็นสายรายงานที่ดออีฟแต่ท่านก็ยังคงเอามาบันทึกเอาไว้เพื่อที่จะเป็นการอธิบายเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่นักวิชาการก็ได้เก็บตกเอาไว้นะครับผมก็มีหน้าที่ถ่ายทอดให้กับพี่น้องเท่านั้นเองแล้วก็บอกให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับว่านี่คือส่วนหนึ่งที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีหรือว่านักวิชาการอธิบายเขาพยายามที่จะบอกถึงลักษณะของอาซาซีนแล้วก็ลักษณะของอิบลิสที่แท้จริงเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะครับมีนักวิชาการเขามีคีลาฟมีความความเห็นที่แตกต่างกันอย่างมากมายในเรื่องของ ชนิดของอิบลิสเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นมาลาอิกะห์เป็นจินหรือว่าเป็นอะไรนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสก็ได้บันทึกเอาไว้ในสำนวนนี้บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดามาลาอิกะห์มันเคยเป็นชาวโลกดังนั้นหลักฐานตรงนี้จึงทำให้เราได้รู้ว่า ยินนะครับแล้วก็มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาก่อนมนุษย์อย่างแน่นอนแล้วก็เคยอาศัยเนี่ยยินเนี่ยนะครับเคยอาศัยนะครับและปัจจุบันนี้มันก็ยังคงอาศัยอยู่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้มาก่อนมนุษย์ไม่รู้กี่กี่ร้อยปีกี่พันปีนะครับดังนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ถึงร่องรอยต่างๆแล้วก็ให้รู้ถึงลักษณะของอิบลิสเจ้าอาซาซีนตัวนี้นะครับมีความรู้มีความขยันตรงนี้ที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องสักนิดหนึ่งคนที่มีความรู้คนที่มีความขยันในเรื่องของการประกอบอามัลอิบาดะห์ระวังให้ดีนะครับคนที่มีความรู้มีอิลมูมากๆระวังให้ดีอันนี้เตือนถึงตัวผมเองด้วยนะครับเราจะต้องระงับจิตใจระงับอารมณ์ของเราไม่ให้ไปติดตามไฟความใฝ่ต่ำของเรานะครับความยโสโอหังที่มันจะติดที่มันจะแทรกซึมเข้ามาในความรู้ของเราในความสามารถของเราในความขยันในการที่เรานั้นปฏิบัติอามัลซอและห์เราทุกคนในที่เนี่ยเวลาปฏิบัติอามัลซอและห์เนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยจังสาว่าตัวเองเนี่ยจังคนอื่นเนี่ยดูด้อยค่าไปเสมอนะครับเวลาที่เรามีความรู้เวลาที่เราเป็นตัวครูสอนคนนู้นสอนคนนี้มันจะเข้ามาแทรกซึมอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเราว่าเราเนี่ยจังกว่าคนอื่นความรู้สึกตรงนี้พี่น้องครับมันคือความรู้สึกที่อาซาซีนเคยมีมาแล้วในอดีต และก็เราทุกคนต้องระวังอะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นพ้นจากความคิดนะครับพ้นจากความตะกับบรความยโสโอหังตรงนี้จากความรู้ของเราจากการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเราด้วยเถิดพี่น้องครับ เวลาหมดลงแล้วครับอยากจะได้พูดคุยกับท่านพี่น้องต่อนะครับในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็การคารวะหรือการสุญูดต่อท่านนบีอาดัมซึ่งเป็นการอธิบายของนักวิชาการที่อยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สามสิบสี่ต่อวันนี้จากลากับท่านพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม